สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยพามารู้จักกับปูเล่นะคะ คือคืออันนี้เป็นบ้านของคุณอาที่อยู่ใกล้บริเวณที่ปุ๋ยมาปลูกผัก อยู่ตรงแปลงที่ดินที่ถมไว้อะค่ะ อยากให้ทุกเห็นทุกคนเห็นนะคะ ว่าเออมันเป็นแบบพืชที่ มีลักษณะใบคล้ายๆคะน้านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ มันวาวนะคะ แล้วก็มันเหมือนสีมันจะมีใบเคลือบใบอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ คือเท่าที่ที่ปุ๋ยเห็นนะคะ เนี่ยปุ๋ยเข้าเข้ามาเก็บที่บ้านอาบ่อยมากเลย เนี่ยค่ะ เรามาเก็บก็จะเก็บ ใบข้างล่างนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้อันนี้ดูนะคะว่า ปลูกใน ปลูกในแบบเป็นเป็นขวดน้ำพลาสติกใหญ่ๆนะคะ ที่เราเห็นทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อัน
ประมาณสองเดือนก็เห็นเป็นเป็นพุ่มสวยแล้ว
อันนี้อันนี้ประมาณสองเดือนนะคะ คุณอาบอกว่าประมาณสองเดือนเราก็จะเห็นมันขึ้นเป็นพุ่มสวยอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวไปสักครู่นึงนะคะ อันนี้อันนี้นะคะ คุณอาบอกว่าเป็นปีแล้ว
ก็เลาะเลาะเลาะใบกินไปเรื่อย
แต่เราเลาะเลาะใบกินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เนี่ย
อีที่ทำใหม่สดๆเมื่อวานนี้ก็ดูจะไหนอยู่ในถังนั่น
มัน
ๆแล้วมันมันก็จะแตกไงแตกหน่อแล้วไปขยายพันธุ์ได้
มันจะแตกแขนง
แตกกิ่ง
ขายขยายพันธุ์น่ะ
แตกกิ่ง
อ๋อ อันนี้นะคะ
เรา
เอา
แตกกิ่งเราไปขยายพันธุ์
คุณอาบอกว่าเอากิ่งนี้นะคะ
ไปขยายพันธุ์ได้ไปชำ
เล็กๆไป หักใช่ไหมคะ แล้วก็ไปชำ
อ่า อืม
นี่ไงครับเพิ่งทำเมื่อวานนี้
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะคะ ตรงที่ชำเอาไว้
อันนี้ชำไม่ไหว
นี่ค่ะเพิ่งทำเมื่อวานนี่เองสดๆร้อน
อันนี้นะคะ อ๋อ ชำแบบนี้
รวมทั้งต้นนี้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ชำใหม่
อ๋อ นี่นะคะ ชำในกระบอกพลาสติกอย่างนี้นะคะ
ประมาณสัก สัก ยี่สิบวันมันก็จะเริ่มตั้งตัวแล้ว มีรากเลย
ค่ะ ยี่สิบวันก็มีรากให้เรานะคะ โอ้ อันนี้เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากเลยนะคะ เนี่ย
ใช้แขนงที่มันแตกจากต้นไป
ค่ะ
แล้วมันมีอีกมันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราก็เพิ่งเห็นเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออีต้นเนี้ยค่ะเนี่ย ต้นเนี้ยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยแขนงของมันแตกแต่นี่มันยาวโน้มลงไปที่ดินน่ะ
อ๋อ
เราก็เลยเอาดินกลบ <laughs> แล้วมัน
มันยาวจากต้นมัน
เออ
ค่ะ
แล้วก็เรื่อยๆลง
จ้ะ
เอาดินเอา
มา
มันก็หาแสงไงมันหาแสงมา
ดินกบ เอาดินกบ
อ๋อ
ทางนี้ไง
เอา
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยเอาดินกลบเนี่ยมันก็มีรากของมันขึ้นมาเนี่ยเนี่ย
ดินกบ รากมันออกมา
ดินกบอ๋อ
เนี่ยนะ มีรากแตกรากขึ้นมาอันนี้คือก้านมันที่ที่เลื้อยมาไง
อ๋อ
แล้วพอเอาดินกลบมันก็มีรากแทงลงไปในดิน
ค่ะค่ะอันนี้อันนี้สามปีนะคะ
ก็เลยปล่อยไว้เลย
เอ๊ะไม่ใช่เลยเป็นประมาณเป็นปี
ไม่ถึงอะ
เป็นปี
เป็นปีนะคะ เนี่ย มันก็
จะเลาะใบกินไปเรื่อยๆใบมันจะใบมันจะกรอบดีกว่าคะน้านะ
ใช่เราไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยต้นสูงมากเลย ค่ะ รสชาตินะคะ ดีกว่าคะน้านะคะ
ไม่ดีกว่าคะน้า
เพราะว่าปุ๋ยเคยตัดไปกินแต่ว่ามันจะไม่มีเสี้ยนนะคะ เนี่ยนะคะ อยากให้ทุกคนลองปลูกดูนะคะ อันนี้เป็นแบบเอ่อปูเล่นะคะ แล้วก็อันนี้
ใช้ใช้วัสดุเหลือใช้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยก็เป็นวัสดุเหลือใช้เห็นไหมคะ คุณอาเขาปลูกไว้อย่างนี้ กระถางหรือว่าถังพลาสติกถังน้ำพลาสติกนะคะ เหลือใช้เนี่ยค่ะ ก็เอามาทำนะคะ เนี่ยค่ะ
ก็จะมีรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
ที่ยังยังไม่ค่อยตั้งตัว
ดูนะคะทุกคน <laughs> เก็บได้เป็นปีค่ะทำเวลาเราจะทำอาหารนะคะ ก็มาเก็บได้เลยเนี่ย
ถ้ามันไม่มีแมลงมานะก็อยู่ได้ตลอด
ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้มันก็จะมีหนอนบ้างนะคะ เนี่ย แต่ว่าให้เราเราก็มาเด็ดออก เอ้ยมาจับออก
ก็คอยฉีดน้ำมันนะ
อ๋อ น้ำฉีดก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็กำจัดแมลงได้ โดยเอาน้ำฉีดก็ได้นะคะ แต่เท่าที่ดูมาที่ที่เห็นมานี่ก็ไม่ค่อยมีแมลงมา มากินนะคะ
มันจะมีก็คือหนอนเจาะแกนนั่น
มีแต่หนอนนะคะ
เจาะยอดอะเจาะยอด
เนี่ยค่ะ สวยมากเลย เก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เนี่ย อันอันนี้นี่มันเป็นเป็นปีๆนะคะ ต้นก็จะสูงขนาดนี้ แต่ถ้า ประมาณสองเดือนนะคะนี้
สองสามเดือนนะครับสองสาม
ค่ะสองถึงสามเดือนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ปลูกเป็นแบบไม้ประดับได้เลยนะคะ เนี่ย โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๋ยก็ เอ่อ เอาข้อคิดเกี่ยวกับ เอ่อ พืชผักสวนครัวนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ ชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ